สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงครึ่งหลังของเดือนเมษายนนะคะ ก่อนที่จะไปดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะขอย้ำเหมือนเดิมนะคะว่า เอ่อ อันนี้ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว อยากรู้ดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้นะคะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นดวงทั่วไปเป็น general ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวของเราหรือเรื่องราวของเรากับเขาเนี่ยมันสลับกันเป็น vice versa มันเกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นอยากให้รับชมไว้เพื่อเป็น guideline นะคะ อ่า ทีนี้มาถึง ความรักของคุณบ้างชาวกันย์ เริ่มต้นกันที่คนโสดก่อนเลยค่ะ คนโสดชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ คนโสด คนโสดยังพอใจที่จะโสดอะ ณ ตอนนี้รู้สึกว่า โชคดี หลายๆคนรู้สึกว่าโชคดีที่ฉันอยู่คนเดียว เพราะว่าปัญหาที่ฉันเจออยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องส่วนตัว หนักมากแล้ว ถ้าตอนนี้ฉันมีแฟนอีก ฉันอาจจะดูแลเขาได้ไม่ดี หรือว่ามันต้องเลิกกันแน่ๆเลย เพราะว่าปัญหามันเยอะจนไม่มีเวลาให้ใครเลยตอนนี้ หรือไม่อยากคุยกับใครเลย หรือไม่อยากจะเทคแคร์ใครเลยแบบนี้ค่ะ มันเป็นความรู้สึกว่าแบบ ตอนนี้ขออยู่คนเดียวไปก่อนดีกว่าแบบนี้ค่ะ เนี่ยคือความรู้สึกของคนโสดชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะคะ คือขอเป็นโสดก่อน ขอจัดการปัญหาชีวิตของตัวเองก่อน ช่วงนี้ปัญหาเยอะแยะมากมายเหลือเกินแบบนี้ อ่ะทีนี้ แล้วจะเป็นยังไงต่อไป ใจเย็นๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรก็ตามนะคะ คุณจะไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง สุดท้ายแล้วเนี่ย อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันไม่มีทางเลือก มันจะมีทางออก อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณตัดสินใจเองไม่ได้ จะมีคนมาช่วยชี้แนะ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าปัญหาเนี้ยมันน่าจะแบบ ผ่านไม่ได้แน่ๆเลย สุดท้ายจะคลี่คลายอะ แบบงงๆ แบบอ้าว เหรอ จบแล้วเหรอ ผ่านแล้วเหรอ นะคะ จะมีคนยื่นมือมาช่วยอะ จริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะ เขาจะยื่นมือมาช่วยให้คุณน่ะผ่านความสัมพันธ์เนี้ยไปได้ เอ้ย ผ่านปัญหาเนี้ยไปได้นะคะ ไม่ต้องกังวลจนเกินไป ไพ่บอกแบบนั้นนะคะ เชื่อมั่นในประสบการณ์ของตัวเอง เชื่อมั่นในความรู้ของตัวเอง เชื่อมั่นใน ความเป็นเราอะนะ ไม่ว่าปัญหาอะไรเราจะผ่านมันไปได้ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้เครียด แล้วเรื่องความรักล่ะ ตอนนี้มีแต่เงิน ตอนนี้มีแต่งาน ตอนนี้มีแต่เงิน ตอนนี้มีแต่ภาระหน้าที่ ตอนนี้มีแต่อนาคต ตอนนี้มีแต่เรื่องเรียน ตอนนี้มองไปข้างหน้า แล้วก็ต้องการที่จะแก้ปัญหาของตัวเองเท่านั้นนะคะ ความรักอยากมีไหม อยากมี แต่ขอหลังจากนี้นะ ขอให้ฉันผ่านปัญหาฉันไปให้ได้ก่อน ขอให้ฉันเคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อน ขอให้เรื่องส่วนตัวของฉันเนี่ยมันโอเค มันอยู่ตัวซะก่อน แล้วความรักก็ค่อยว่ากัน ตอนนี้คือเครียดเรื่องตัวเองจริง ไม่มีเวลาคิดเรื่องใครทั้งนั้นนะคะ คนโสดชาวราศีกันย์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่บอกนะว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันจะผ่านไป ทุกอย่างอ่ะ มันจะ มันจะคลี่คลาย อย่าทำร้ายตัวเอง อย่าเคี่ยวเข็นตัวเอง อย่ากดดันตัวเองจนเกินไปนะคะ อ่า มาถึงคนคุย คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวกันค่ะ เป็นยังไงบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของคุณชาวกันคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เป็นยังไงบ้าง สอง เหรียญ ควีนไม้ เด็กถือเหรียญ หนึ่งดาบ คุณลังเลแล้วอะ เอ้ย สี่ดาบ Justice คุณลังเลกับความสัมพันธ์นี้ละ คุณรู้สึกว่ามันไม่น่าจะ work คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณได้รับกับสิ่งที่คุณให้ไปมันไม่เท่ากัน คุณรู้สึกว่าทุกอย่างอะเหมือนมาขายฝันเลยว่ะ ทำไมมันดูสวยงามเกินจริง แล้วมันไม่เคยได้อะไรจริงๆเลย ทำไมมันดูไร้อนาคต ทำไมมันดูไม่ยุติธรรมกับเราเลย นี่มันคือความรักที่เป็นของเราจริงๆหรอ นี่เรา เออ เราต้องมาอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้จริงๆหรอ แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเครียดทุกวันน่ะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย ความรู้สึกที่เขามีต่อเราคืออะไรคะเขาเหมือนกับเห็นเราเป็นสนามอารมณ์อะ เวลาหงุดหงิดจากใครมาก็ไม่รู้ก็มาลงที่เรา หรือเวลาที่แบบโมโหอะไรมาก็มาลงที่เราอารมณ์เสียจากที่อื่นมาอย่างเงี้ย สมมุติว่าเขาแบบอาจจะหงุดหงิดกับงานมา แล้วเราถามว่า เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม ก็เหนื่อยสิ คนทำงานไม่เหนื่อยได้ไง แบบเนี้ย คิดออกไหมคะ คือแบบเป็นสนามอารมณ์อะ แล้วพอวันดีคืนดีแบบก็กลับมาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กินข้าวหรือยัง อยากกินอะไรเดี๋ยวซื้อไปให้อะไรแบบนี้ หรือว่าแบบทักทายกลับมา เป็นไงบ้างวันนี้สบายดีเนาะ ที่นั่นอากาศเป็นยังไงบ้าง ที่นี่ร้อนมากอะไรแบบเนี้ย คือเขาจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราต้อง เราต้องอดทนอะเนี่ย ความสัมพันธ์มันคือแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอยู่อย่างเงี้ย แล้วอยากจะง้อก็ง้อ อยากจะไม่ง้อก็ไม่ง้อนะคะ แล้วก็เราก็ทนอยู่อย่างเงี้ย เริ่มใหม่อยู่อย่างเงี้ย เครียดอยู่อย่างเงี้ย คิดอยู่อย่างเงี้ย คือไม่รู้เลยว่าวันนี้เขาจะมาในอารมณ์ไหนอะนะคะ ตั้งกรอบไม่ทัน ตั้งการ์ดไม่ทันเลยอะ อารมณ์เปลี่ยนแบบ มันเครียดเนาะ คือเปิดไพ่มาแต่ละใบอะ พลังมันแบบตุ้ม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 มัน มันไม่ดีเลยอะ นี่เครียดไปด้วยเลยอะ เสียงไม่สดใสเลย <laughs> Energy มันเครียดอะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อความรักครั้งเนี้ย บายเถอะ ไพ่ก็คือแบบ มันเหนื่อย เราเหนื่อยมามากพอแล้วอะ เราพยายามมามากพอแล้วนะคะ คุณพยายามมามากพอแล้วอะ หลายครั้งที่คุณรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่จะไปหรือยัง แต่ก็ยังไม่ไป อ่ะ เดี๋ยวลองกลับไปลองดูอีกสักครั้งนึง อ่ะ ครั้งนี้จะไปจริงๆละ อ่ะ พอเขาทักกลับมา อ่ะ กลับไปหาเขาอีกละ อย่างเงี้ย พยายามอะ ทั้งๆที่มันไม่ใช่ตัวคุณเลย หลายๆครั้งที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ใช่ตัวคุณเลย แต่คุณก็ฝืนตัวเองเพียงเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้อะ เพราะฉะนั้นน่ะ ชาวกัน คืออยู่ตรงไหนที่ไม่มีค่าอย่าอยู่ อยู่ตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเราพยายามจนเกินไปอะ คนที่ใช่มันไม่ต้องพยายาม รักที่ใช่มันไม่ต้องทำพยายามนะคะ ความสุขอะ มัน มันต้องไม่เป็นพิษกับเรา มันต้องถูกต้อง มันต้องแบบ มันต้องไม่ทำให้เรารู้สึกไม่ภูมิใจ ทำให้เรารู้สึกแบบ นั่นแหละ แอนเชื่อว่าถ้าเนี่ยเป็น energy ของคุณ แล้วคุณได้เข้ามาฟัง คุณจะต้องเข้าใจในสิ่งที่แอนกำลังบอกอยู่อะนะ อ่ะ คนมีคู่ คนมีคู่ชาวราศีกันลัคนากันเป็นยังไงบ้าง คนมีคู่ชาวราศีกันลัคนากันเป็นยังไงบ้างคะ เด็กถือเหรียญห้าเหรียญ Emperor Temperance The Devil เจ็ดดาบ Justice ควีนถ้วยนะเวลานี้อย่าพยายาม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพยายามคาดเดาหรืออย่าเพิ่งคิดอะไรไปไกลนะคะณเวลานี้เราอาจจะรู้สึกว่าทำไมเขาดูเฉยชาทำไมเขาดูเปลี่ยนไประแวงนะคะระแวงสงสัยหึงหวงหรือว่ารู้สึกว่าพฤติกรรมของเขามันไม่น่าไว้ใจเขากำลังทำสิ่งที่ไม่ดีอยู่แน่ๆอะไรเงี้ยนะคะเป็นความคิดแบบนั้นน่ะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย ความรู้สึกที่เขามีต่อเราคืออะไร เขามีอย่างอื่นที่ต้องให้ความสำคัญ สิ่งนั้นคืออะไร สิ่งนั้นคือโอเค โอเค ภาระของเขาค่ะ ภาระของเขาในตอนนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกว่า ขอไปจัดการตรงนั้นก่อนได้ไหมอะ อาจจะเป็นงานที่ยุ่งมากๆ เรียนหนักมากๆ หรือว่า เอ่อ ธุรกิจ กำลังวุ่นวายไปหมด แล้ว เขาอาจจะไม่มีเวลาให้เราเหมือนเดิม หรือไม่มีเวลาที่จะอธิบายด้วยซ้ำอะ เขาอาจจะดูหงุดหงิดพูดจาแรง หรือว่าเขาอาจจะพูดจาเปลี่ยนไป หรือพูดน้อยลง คุยกันน้อยลง นะคะ หรือเขาอยู่กับเราแล้วเขาอาจจะรู้สึกดูไม่ค่อยสนใจเราเลยสนใจแต่โทรศัพท์อะไรเงี้ย เขาอาจจะคุยงานอยู่ มันมีเรื่องที่เขาจะต้องโฟกัส แต่แอนไม่เห็นคนอื่นๆ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป <laughs> ก็คือ มันไม่มีทางที่พวกคุณจะแยกจากกันนะ พวกคุณคือคู่กันนะ ยังไงก็ต้องได้ไปต่อด้วยกันอย่างนี้แหละ นะคะ แต่ว่า อดทนนิดนึง เข้าใจกันนิดนึง แล้วก็ ลองถามเขา ไพ่บอกว่าลองถามเขาว่ามีอะไรให้ช่วยไหม หรือว่าไม่สบายใจอะไรบอกได้นะ มีอะไรให้ช่วยบอกได้นะ แล้วก็ พยายามทำให้เขารู้สึกว่าเราไม่กดดันอย่างเช่น อาทิตย์นี้ต้องมากินข้าวนะ ไม่ได้เจอกันนานแล้ว อาทิตย์นี้ต้องได้เจอนะ แบบเนี้ย อย่า อย่าทำอย่างนั้นกับเขาอะค่ะ แค่บอกเขาว่า เออ มีอะไรให้ช่วยไหม หรือ เออ ไม่อยากพูดไม่เป็นไร หรือดูแลตัวเองด้วยนะ งานหนักหรือเปล่าช่วงนี้ กินข้าวหรือยัง ให้กำลังใจกัน แล้วก็เข้าใจกัน แบบนั้นอะเขาจะรู้สึกดีมากกว่า นะคะ เพราะฉะนั้นคนมีคู่นะคะ ประตูมีสองบานนะคะ ความสุขกับหายนะ <laughs> อยู่ที่เราจะพูดออกมาแบบไหน อยู่ที่เราจะใช้การกระทำของเราไปในทางไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าคิดว่า เออ ไม่พอใจก็เลิก เลิกไม่ได้หรอกจ้ะ คุณเป็นคู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นถนอมน้ำใจกันไว้ดีที่สุดนะ โอเค ครบแล้วทั้งสามสถานะนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ